สวัสดีค่ะ ผู้อบรมแพทย์แผนไทยวิทยาลัยการสาธารณสุขพิษณุโลกนะคะ การสาธารณสุขสิรินธรพิษณุโลกค่ะ วันนี้เรามาฝึกงานกันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพไผ่รอบเหนือนะคะ จังหวัดพิจิตรค่ะ ซึ่ง เป็นที่รู้จักกันมากในเรื่องของการบ่งต้อนะคะ วันนี้เราได้รับมอบ หน้าที่คือปรุงยาตำรับ ต้อกระจกนะคะปรุงยาแก้ต้อกระจกค่ะ ตัวยาก็มีนะคะหนึ่ง มียาดำสตุแล้วนะคะ แล้วก็เกลือสินเธาว์สตุแล้ว มหาหิงสตุแล้วค่ะ แล้วก็มีกระเทียม พริกไทย ดีปลี ผิวมะกรูด แล้วก็ขิงแห้งค่ะ ตัวยามีเท่านี้นะคะ ทั้งหมดนี้เราทำเป็นผงค่ะ เพื่อจะจ่ายให้กับคนไข้นะคะ เตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ เราเอามาใส่เครื่องบดให้ละเอียดนะคะ จะเปิดฝาเพื่อความแน่นอนมั่นใจว่า เราจะไม่ไปกดโดนปุ่มอะไรที่ทำให้มันเกิดอุบัติเหตุได้นะ ร้อนหน่อยนะ ระวังนะ โอเค จริงๆต้องปั่นให้ละเอียดกว่านี้นะคะบดจากเครื่องบดหยาบเนาะเราก็เอามาคลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ เข้ากันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่เครื่องบดละเอียดตัวนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อเพื่อคลุกเคล้าให้ยาเข้ากันดีนะคะ